สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็คือน้องอุ้ยสุดสวยของพี่แมวสีนะคะ พอดีว่าน้องอุ้ยเนี่ยติดตามพี่แมวสีมานาน
ใช่
นานยัง
ตั้งแต่ตอนที่เตรียมตัวที่จะมาที่นี่
อ่า
ก็เป็น FC ในช่อง <chuckles> แล้วก็มีทักไปแบบ
FC <chuckles> อ่า
ว่าปรับทุกข์ <chuckles> มีทักไปปรับทุกข์กับพี่แมวก่อนหน้าที่จะมา จนได้มา แล้วก็จนได้เจอกันนะคะ
เออ
ก็ขอบคุณโชคชะตา ฟ้าลิขิต
โชคชะตาฟ้าลิขิตมากที่โชคชะตาขอบคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพี่อะชอบไลฟ์มากมาเจอพี่พี่โซเชียลสุดๆเลยนะน้องต้องทำใจพี่นิดนึงนะ
<chuckles> ได้ หนูก็เป็นสาว Social ค่ะ <chuckles>
สาวโซเชียลแต่ข้างหลังเนี่ยงานดีอยู่นะข้างหลังงานดีอยู่นะ
ใช่เนี่ยหนูก็มองๆอยู่แต่ว่า
ข้างหลังงานดีอยู่นะ
หนูไม่รู้ว่าเขายังไงหนูไม่รู้ว่าเขายังไงเนาะหนูไม่รู้ว่าเขาจะ
เฮ้ยยัง โอเควิ่งแล้วนะโอเคพี่จะถามน้องว่าน้องมาเป็นออแพร์ที่เนเธอร์แลนด์ได้ยังไงอะคะ
จริงๆหนูมาผ่านเอเจนซี่ไทยค่ะก็เป็นเอเจนซี่หนึ่งที่คือเราก็ก่อนที่เราจะมาเราก็ทำการบ้านโดยการที่เราเปรียบเทียบว่าอะที่ไหนอะไรยังไงก็คือเราก็มีการเหมือนกับ inbox ไปถามข้อมูลค่าใช้จ่ายแล้วก็คำแนะนำต่างๆหลายๆที่หลายๆเจ้า
อืม
บางที่ก็เหมือนกับ alert แบบว่า active แบบอุ๊ยให้ข้อมูลนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางที่ก็เหมือนแบบไม่ได้อะไรมากมายก็คือถามถามถามคำตอบคำอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าเท่าที่ไปดูรีวิวก็เจ้านี้แหละที่รู้สึกว่าเหมือนแบบทุกคนรีวิวว่าค่าโครงการมัน reasonable price เราก็อะโอเคเพราะว่า
ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณ20,000กว่าๆ
ก็ไม่แพงนะ
ใช่ 20,000กว่าๆซึ่งหนูแบบ
อ่า
อยู่ใน rate ที่หนูรู้สึกว่าอาหนูสู้ได้ <chuckles> หนูโอเคเราจะได้มีแบบเงินไปแบบในใช้จ่ายในส่วนอื่น
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็คือของหนูน่ะใช้เวลารอค่อนข้างนานเพราะว่าหนูต้องไปเก็บชั่วโมงด้วยความที่พี่ที่เป็นเจ้าของเอเจนซีอะค่ะเขาอยากให้เราเหมือนกับเพิ่มความเชื่อมั่นสร้างโพรไฟล์ให้มันดูแบบดีขึ้นโดยการที่เราแบบไปเก็บชั่วโมงแล้วช่วงนั้นหนูทำงานประจำด้วยหนูก็เลยไปเก็บชั่วโมงแล้วก็ทำงานประจำคือมันก็เลยใช้เวลาแบบ3เดือนเลยอะ3เดือนกว่าที่หนูจะเก็บชั่วโมงจบ
อืม
แล้วก็ทำโพรไฟล์ทำอะไรแบบหลายอย่างมากทำวิดีโอ presentation นู่นนั่นนี่คือทำทุกอย่างให้มันแบบว่า high profile มากๆเพื่อที่แบบ host จะได้แบบมั่นใจในตัวเราแล้ว
อืม
จังหวะที่หนูออนไลน์อะค่ะคือความซวยก็คือโควิดมาใหม่ๆ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ You think this music is have the copy music or not?
Copy
ติดลิขสิทธิ์ไหมเพลงแบบเนี้ย
I'm not sure <chuckles>
Don't think so.
Really?
But it's not from us. It's from
Oh,
the coffee
yeah.
shop.
Because I think it's have the something like copy music, so I cannot.
Copyright.
Yeah, copyright. I think I cannot.
Copyright.
Yeah, maybe we can move outside. What do you think?
It's okay. It's up to you. I'm okay. I'm fine.
Okay, we move outside.
You mean the music is loud,
Yeah.
louder?
It's not louder. It's okay, but
It's about copyright.
copyright.
Yeah.
You know. Okay, so oh, we cannot think better. เดี๋ยวเราย้ายไปข้างนอก
ไปทั่วไป ไปทั่วไปที เขินอะ
คันที่ไซส์มาเลย Okay. You can move. Okay, thank you. โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปข้างนอกนะคะ I'm sitting outside. Okay, thank you. <laughs> โอเคโอ้ยตรงนี้มันไม่ค่อยได้ ข้างนอก นั่ง Here it's okay a bit.
เปียกไหมคะ
เปียกนิดนึงได้อยู่มา
หรือว่าไปตรงนู้นไหมมีคนนั่ง
โอเค โอเค go go. โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
What they order? They have cookie.
It's okay. Okay, sorry.